สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำเนาะครับท่านผู้ชม น้าหม่ำนี่เพิ่นตายแล้วฟื้นครับเป็นผู้ที่มีเส้นครับ เอฟ ซี เนาะ สื่อสารกับดวงวิญญาณได้ครับ แล้วก็ บอกเลขแม่นนำครับท่านผู้ชม ที่สำคัญครับงวดนี้ครับเฮี้ยนครับท่านผู้ชมเนาะผีหน้าครับ ผีหน้าอยู่ตรงไห้ตรงหน้าของน้าหม่ำนี่แหละครับ เอฟ ซี เป็นโพ่นผีตาแหกครับโพ่นเก่าโพ่นแก่โพ่นแต่โบราณพุ่นครับท่านผู้ชมเนาะ มาเข้าฝันน้าหม่ำครับอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลล่ะครับ เอฟ ซี เนาะมาบอกเลขครับสิเป็นสองตัวหรือสามตัวครับน้าหม่ำนั่งถ่ายอยู่ในบ้านครับไปรับชมกันครับ กับสวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีคร
ครับครับสวัสั
สวัสดี
บ
ดีครับพี่
ค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
ครับผม น้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ อุ้ยน้าหม่ำคือเฮี้ยนแต่ครับ เป็นแนวไหนฝันฝันแนวไหนครับบอกสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันเกี่ยวกับโพนนี่นี่ครับ เห็นผีตาแหกครับ
ผีตาแหก
ครับเพิ่นออกจากมาจากโพนครับย่างมาหาผมคือยังผมนอนอยู่กลางทุ่งนา
อืม อืม
บ้านน้อยนะครับ
ครับผม
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภผมว่าจากเพิ่นเห็นว่าผมคนพิออกพิการนะครับ
โอ้ครับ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 
ครับ ว่าว่าผมยังคิงลุกกะโพนหม้องนั่นน่ะครับใกล้ๆกันกับ
อืม
ที่ผมเฮ็ดบ้านนอนอยู่นั่นครับ
อยู่หันนั่นบ่ครับ
ครับผม
ผีตาแหกกับผีหน้าเนี่ยมันเป็นผีอันเดียวกันบ่ครับน้าหม่ำ
ก็สิอันเดียวกันบ่จักครับเพราะมันอยู่โพนโพนนานะครับ
อืมแม่นแม่นอยู่ครับผีตาแหกกับผีหน้าสิอันเดียวกันนี่ล่ะเนาะเพิ่นรักสมรักษาเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับ
เพิ่น ผมฝันยามใดก็เห็นแต่เพิ่นว่าอยู่โพนตกกันนะครับ
อืมครับ
เป็นโพนเก่านะครับโพนต้นขามนะครับ
โอ้คนเก่าคนแก่คนโบราณ
แม่นครับ
ครับผม นี่ล่ะ
ผมก็เลยอ้าว เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่
ครับ
ผมถามเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะลองเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ เพิ่น
เพิ่นก็เลยจั่งใดกับผมนี่ล่ะ
ครับ เพิ่นบอกเลยบ่ครับ
ครับ ไปลองเสี่ยงเบิ่ง วันที่เท่าใด
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งบ่ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมจะฝันคืนไหนนี่ครับน้าหม่ำ
ฝันมื้อคืนหลังมื้อเลขออกครับ
โอ้หลังมื้อเลขออกครับ
ครับ
ฝันต่องวด
ผม อืมครับผมอ้าว
ครับ เอ้าผมก็บ่เคยฝันเพิ่นก็นี่ล่ะคือยังบอกผมว่า ซื้อเอาเด้อเลขบนหนึ่งสองแปดนี่นะครับ
หนึ่งสองแปด
ครับ
ครับผม
อ้าวเพิ่นคือให้สามตัวคักๆแท้ผมว่า
ครับ
เพิ่นบ่เคยให้จั่งซี้จักเทื่อ
โอ้ครับผม
เพิ่นสิมาโปรดมาโพมผมบ่จัก
ครับ
ผมก็เลย
สาธุ
นิมิตคือจั่งถามเพิ่นต่อนี่ครับว่าเลขล่างนี่ครับ
ตัวไหนล่ะครับ
เพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะหกห้านี่ล่ะครับเพิ่นว่า
หกห้า
ครับ
ครับผม
ผมบอกอ้าวอีหลีบ่ผมก็ถามผมผม
ครับ
ถามเพิ่นบ่ได้ถามว่าแบบผีหรอกครับถามคือจั่งผู้เฒ่านะครับเพิ่นเป็นผู้เฒ่าครับ
ครับ โอ้ ครับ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 
เพิ่นได้นิมิตแบบผู้เฒ่าใส่ แบบผ้าสโลงนะครับ
อืม
ผ้าอันนี้เสื้อมาห่อมครับ
ครับ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้ชายบ่ครับใส่ผ้าสรงเนาะ
แม่นครับ
อืม
นี่ล่ะเพิ่นนี่ล่ะบ่เคยฝันเกี่ยวจั่งซี้จักเทื่อครับ
ครับผม
ก็ลองเอาไปเสี่ยงๆเบิ่งครับ
เนาะเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
ครับหนึ่ง นี่ล่ะครับสองแปด
หนึ่งหนึ่งอิหยังก่อนครับ
หนึ่งสองแปดครับเด็กบนครับกับหกห้าครับเด็กล่างเพิ่นบอก
ครับผม ครับ หนึ่งสองแปดครับหกห้าเด้อครับ เอฟ ซี
ครับ
น้าหม่ำเป็นเป็นคนอ่าสุขภาพบ่ค่อยบ่ค่อยแข็งแรงเนาะครับเออครับผม
แม่นครับ ตอน
พิการเนาะครับเนาะคนพิการครับผมขอโทษขออภัยครับ
ครับโคตร ตาย ครับตายอยู่สามสี่รอบครับ
ครับผมอืมเอาขอให้มีโชคใหญ่ครับพอสิได้ใส่บาตรจาดน้ำไปให้เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ผีตาแหกกับผีนาก็สิอันเดียวกันนั่นล่ะ
ครับ
ครับผมมีหยังอีกครับบาดนี้
การนี้นี่ล่ะครับอันนี้ผมมีฝันจังซี่ล่ะครับ
ผีย่าบ่มาหาบ่ครับเคยถ่มน้ำหมากใส่ในมือนั่นน่ะ
ยังอยู่ครับ
บ่ฝันเลย
ครับ
ครับผม
สงสัยเพิ่นอันนี้
โอ้
จำศีลบ่ครับเอ้ครับ
โอ้จำศีลเนาะครับเนาะครับอ้าวขอบคุณคุณน้าหม่ำหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆครับขอบคุณครับน้าหม่ำขอบคุณ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะน้าหม่ำขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้าหม่ำครับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับ เอฟ ซี เลขสามตัวครับเป็นตัวเลขที่สวยงามอีกชุดหนึ่งครับหนึ่งสองแปดหนึ่งสองแปดครับเลขสองตัวนี่เป็นหกห้าหกห้าครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ